สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านครับ วันนี้นะครับโค้ชO มาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับกับการพยากรณ์ดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2563 นะครับของคนลัคนาราศีกันย์กับหัวข้อที่ว่า รวยล้านยังไม่พอนะครับของคนลัคนาราศีกันย์นะฮะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชO ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ติดตามกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ไปตลอดกาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วส่งข้อความมาทักทายหาโค้ชO กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับโค้ชO จะมาอธิบายนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน อย่างละเอียดละออนะครับเพราะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับส่งข้อความมาทักทายหากันได้เลยนะครับมีไหมครับมีไหมถ้าไม่มีแต่โค้ชO จะเข้าไปสู่เนื้อหาภายในกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับโค้ชO ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับได้มาร่วมกันสนับสนุนนะฮะรายการ CoachO TV นะครับรายการของโค้ชO เนี่ยนะครับให้มันยืนยงคงกระพันไปนานแสนนานเลยนะครับไปตลอดชั่วนิจนิรันดรไปเลย <laughs> นะครับก็มาสนับสนุนเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับโค้ชO ด้วยแล้วกันนะครับท่านสามารถสนับสนุนรายการผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับหมายเลข 0393800577 นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีชื่อนายชัยยันต์ วัลไชยตระกูลนะครับนะฮะมาร่วมด้วยช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับโค้ชO ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็โค้ชO ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ประกาศขายบ้านของโค้ชO นะครับที่อยู่หมู่บ้านสัมมกรชัยพฤกษ์วงแหวนนะครับถนนก็เรียกว่าถนนเส้นราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์นะฮะถนนหมายเลข345นะครับตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับถนนเนี้ยนะครับก็เป็นถนนสายใหม่นะฮะก็นะสะดวกสบายมีห้างสรรพสินค้าอยู่รายล้อมเต็มไปหมดนะครับเป็นบ้านขนาด3ห้องนอนนะฮะ1ห้องลำลองห้องลำลองนี่อาจจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับแล้วก็มี3ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะครับโค้ชO ก็ติดแอร์ทั้ง4ห้องเป็นที่เรียบร้อยให้เรียบร้อยแล้วนะครับบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่240ตารางเมตรนะครับมีพื้นที่ดินอยู่ที่ 101.6 ตารางวานะครับประมาณงานกว่าๆนะครับโค้ชโอประกาศขายอยู่ที่ราคา 7,950,000 บาทนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีมาช่วยอุดหนุนมาช่วยซื้อให้โค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับโค้ชโอจะย้ายสำมะโนครัวย้ายบ้านย้ายครอบครัวครับไปอยู่ในป่าในเขาลำเนาไพรไปเลยครับ เพราะฉะนั้นวางแผนแล้วว่าอยากจะไปใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะครับก็ท่านใดที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมาช่วยอุดหนุนโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับติดต่อโค้ชโอได้ที่หมายเลข 0952164888 นะครับซึ่งบ้านขนาดไซส์นี้ถนนบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยหาราคานี้ไม่ได้แล้วครับโค้ชโออยากจะขายให้มันเร็วที่สุดเพราะอยากจะไปแล้วนะครับไม่อยากยื้อนะครับเพราะนั้นก็มาอุดหนุนช่วยโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ เอาละเรามาดูในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2563 นะครับของคนลัคนาราศีกันย์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตอธิบายในจุดกำเนิดจุดวาสนาของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับท่านอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับนี่ตรงลอลิงเหลืองๆแดงๆนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับท่านอยู่ในจักรราศีที่6ของดวงเมืองดวงโลกนะครับจักรราศีนี้นะครับในราศีเนี้ยนะครับลัคนาราศีกันย์เนี่ยมีดาวประจำตัวหรือดาววาสนานะครับคือดาวพระพุธนะครับคือดาวพระพุธนะครับซึ่งดาวพระพุธเนี่ยนะครับในช่วงเดือนสิงหากันยาถูกไหมฮะรวมไปถึงตุลาไปด้วยนะครับเกิดกระบวนการกุมลักษ์นะครับเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีกันเนี่ยนะครับนานพอสมควรนะครับขนาดเดินออกไปอยู่ราศีตุลแล้วยังเดินกลับมาทับลักษ์เหมือนเดิมมาเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอีกถูกไหมครับจึงทำให้สภาวะชีวิตของชาวลัคนาราศีกันในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลานะครับก็ถือว่า นะฮะถือว่ามีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับมีโชคดีมีการเงินการทองเข้ามาอุดมสมบูรณ์มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้ามีเงินมีทองหรือมีโชคมีลาภอย่างนั้นเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับดาวพระพุธเนี่ยนะครับปรากฏว่าในช่วงวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับก็จะเดินย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตุลอีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมาอยู่ในภพการเงินเลยนะฮะมาอยู่ในภพการเงินเลยในวันที่ 4 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนเนี่ยสภาวะดาวการเงินเป็นยังไงครับมาตกตำแหน่งภพการเงิน ดาวประจำตัวดาววาสนาตกตำแหน่งการเงินเขาบอกว่าตัวท่านจะเป็นไงฮะคุกคีสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับจะมีโอกาสมีช่องทางในการประกอบธุรกิจการงานสร้างเงินสร้างทองให้กับตนเองเป็นอย่างมากนะครับซึ่งดาวพระพุธจะอยู่ในราศีตุลนี่ครับจนไปเนี่ยนะครับไปจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับถึงจะย้ายไปอยู่ในราศีพิจิกนะครับในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายนในช่วงปลายเดือนนะครับนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกันเป็นยังไงครับดาวประจำตัวดาววาสนาตกตำแหน่งกระดุมพระภพการเงิน แทบตลอดทั้งเดือนนั่นแหละครับบอกอย่างนี้เลยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับดาวการเงินของคุณคือดาวพระศุกร์เนี่ยนะฮะปรากฏว่าในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับดาวพระศุกร์เกิดการเดินจากราศีกันเพราะฉะนั้นดาวการเงินทับลักอยู่นะตอนนี้ถูกไหมครับแต่พอวันที่18พฤศจิกายนดาวพระศุกร์เกิดการย้ายมาอยู่ในราศีตุลครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีถูกไหมฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันครับดาวประจำตัวดาววาสนากุมกับดาวการเงินตั้งแต่อยู่ในภพวาสนาในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลามาแล้วถูกไหมครับพอเข้าเดือนพฤศจิกาก็ยังมากุมกันอยู่ในภพการเงินอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันครับคุณจะมีสภาวะ รวย <laughs> รวยล้านยังไม่พอเขาบอกอย่างนี้ เพราะอะไรครับเพราะสภาวะการเงินเกิดการทวีผลทวีคูณแบบสุดๆไปเลยนะครับดาวประจำตัวดาววาสนากุมกับดาวการเงินที่เป็นเกษตรอยู่ในภพการเงินนะฮะเขาบอกว่าจะเกิดโชคเกิดลาภเกิดสภาวะการเงินการทองรุ่งเรืองแบบสุดๆเงินล้านนี่ไม่พอแน่นอนเขาว่าจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นอย่างเนืองๆตลอดเดือนพฤศจิกายนอย่างแน่นอนโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ หลายคนส่งข้อความมาถามโค้ชโอว่าสับเสาขาดนี่มันหมายถึงยังไงนะฮะเอาเป็นว่าเขาสับเขาฟันธงมันธงมันเล็กๆครับ <laughs> แต่เสานี่มันใหญ่มากมันเสริมเหล็กต่างหากเรายังสับมันขาดเลยแปลว่าชัวร์ป้าบครับมั่นใจแบบสุดๆ <laughs> เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันนะฮะสภาวะการเงินของคุณเนี่ยนะครับก็เลยว่าจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีโอกาสสร้างเงินสร้างทองสร้างผลกำไรเกิดเม็ดเงินเม็ดทองเกิดเขาเรียกว่าเกิดเนืองนองเกิดกันในชีวิตในช่วงห่วงเวลานี้อย่างแน่นอนอย่างแน่นอนเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับขณะเดียวกันนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นดาวภพพันธุสวัสดิดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความวิวัฒนาสถาพรของชาวลัคนาราศีกันครับซึ่งตกอยู่ในภพที่4เนี่ยนะครับในภพพันธุเนี่ยในราศีธนูเนี่ยนะครับมาสักระยะหนึ่งแล้วเขาบอกว่าฮะพระหัสเป็นสีทรงศักดิ์แช่มช้อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายคนก็ประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีครอบครัวมีบ้านมีรถนะครับมีความเจริญเข้ามาเกิดความวิวัฒนาสถาพรในชีวิตตัวเองเกิดขึ้นมาอย่างเนืองๆถูกไหมครับแต่บางคนเนี่ยนะฮะเกิดสภาวะดวงชะตาไม่เป็นอย่างนั้นต้องไปดูพื้นฐานดวงชะตาด้วยว่าคุณมีดาวมฤตยูตกตำแหน่งภพที่สำคัญสำคัญหรือไม่เช่นภพการเงินภพวาสนาภพพันธุ ภพการงาน ภพลาภะอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งบางทีอาจจะไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปแต่โดยภาพรวม 80% 90% คนลัคนาราศีกันที่ผ่านมาสภาวะดวงชะตายกระดับสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและขณะเดียวกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนดาวพฤหัสบดีนะครับเกิดกระบวนการย้ายเขาเรียกว่าย้ายราศีจากราศีธนูไปอยู่ในราศีมังกรนะครับภพอะไรครับภพปุตตะของดวงชะตานะครับดาวพฤหัสบดีมาตกตำแหน่งราศีมังกรเขาบอกว่าได้ครองตำแหน่งเป็นนิจ คำว่านิดเนี่ยนิจจะเนี่ยแปลว่าอ่อนกำลังอ่อนแออ่อนปวกเปียกทำอะไรก็ล้มเหลวไม่ประสบผลสำเร็จเอาละสิครับชาวลัคนาราศีกันย์ดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งเป็นนิดอ่อนกำลังอย่างเงี้ยจะมีคนสนับสนุนผลักดันเหรอใจเย็นๆครับปรากฏว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับมันเกิดกระบวนการแลกเรือนกันครับในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าอนุเกษตรแลกเรือนซึ่งเป็นการสลับเรือนกันอยู่นะครับซึ่งดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์มาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสบดีอย่างนี้เขาเรียกว่าอนุเกษตรแลกเรือนครับซึ่งถ้าเกิดลักษณะดังกล่าวนี่ว่านะครับดาวสองดวงเนี่ยจะกลายเป็นเกษตราธิบดีมีคุณภาพเป็นเหมือนดาวเป็นเกษตรดาวเป็นเกษตรคืออะไรคือดาวที่ยิ่งใหญ่มั่นคงนะครับสมบูรณ์พูนสุขครับพูดถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าถูกไหมครับแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับในเรื่องของอนุเกษตรสลับเรือนเนี่ยนะครับแลกเรือนกันเนี่ยนะฮะว่าคุณจะต้องผ่านเรื่องทุกระทมขมขื่นสักเล็กน้อยทุกระทมขมขื่นสักเล็กน้อยนะฮะซึ่งชาวลัคนาราศีกันหลายคนที่เจอเรื่องราวที่ทุกๆหนักๆหน่วงๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับพอดาวพระเสาร์กับดาวพระเสาร์กับดาวพฤหัสบดีเดินทางแยกออกจากกันเนี่ยนะครับในช่วงวันที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับจะเกิดสภาวะดังกล่าวนี้ครับถ้าหลายคนที่เจอความทุกข์ความหนักหน่วงมาแล้วนะครับคุณจะเกิดสภาวะโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนนะครับแต่บางคนโอ้โหร่ำรวยมานะครับมีเงินมีทองเฟื่องฟูในช่วงที่ผ่านมาให้ระมัดระวังเป็นอย่างดีจะเกิดความเขาเรียกว่าจะเกิดเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจหนักอกหนักใจเสียเงินเสียทองมีเรื่องรำคาญเกิดขึ้นกับครอบครัวบ้านเรือนของตนเองเสียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผ่านเรื่องราวดังกล่าวไปเรียบร้อยหรือบางคนประคับประคองในช่วงสถานการณ์ดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเสาร์แยกกันอยู่ตรงนี้21 วันนี้นะครับไปได้แล้วชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับเอาละเพราะนั้นชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคุณนะครับแค่คำว่ารวยล้านเนี่ยแค่ล้านสองล้านเนี่ยมันน้อยไป <laughs> ของคุณมันต้องเยอะๆนะฮะมันต้องเยอะๆนะครับแต่มันต้องขึ้นดูว่าวาสนาของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดแต่โดยภาพรวมในช่วงดาวจรดังกล่าวนี้นะครับโอ้โหครับดาวมันตำแหน่งดีมากเลยดาวการเงินมาเป็นเกษตรนะฮะในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนสุดยอดไปเลยนะครับส่วนในเรื่องของความรักครับดาวพฤหัสบดีนั่นนะครับคือดาวคู่ครองคู่รักคู่ค้าคู่สัญญาของคนลัคนาราศีกันเป็นไงครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนเดินย้ายไปในตำแหน่งที่ว่าเป็นอนุเกษตรแรกเรือนที่โค้ชโอที่ไปเมื่อกี้ถูกไหมครับนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเกิดภาวะกระทบกระทั่งเรื่องของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลักษณะเฮ้ยมันตังหงิดตังหงิดตังหงิดจะต้องมีเรื่องตีหัวกันอย่างแน่นอนหรือจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้ระงับยับยั้งชั่งใจระงับยับยั้งอารมณ์ของตนเองให้เป็นอย่างดีอย่าไปทะเลาะรู้อยู่แล้วอ่ะโค้ชโอพูดอย่างเงี้ยมันต้องเจอเรื่องหนักๆแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นให้เป็นแค่อารมณ์หงุดหงิดก็พอนะแล้วให้มันผ่านไปพอไปถึงวันที่5ธันวาคมนะครับดาวพระเสาร์ย้ายไปกุมร่วมกับดาวพฤหัสบดีทำให้ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอีกรอบนึงนั่นแหละยิ่งจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปเดี๋ยวเรื่องเดือนธันวาคมค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันเรื่องความรักก็อย่างที่ว่านะฮะประคับประคองอารมณ์อย่าให้มันหวั่นไหวอ่อนแออย่าทำให้เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นลงไม้ลงมือหรือถึงขั้นเลิกลากันเป็นอันขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ดวงดาวเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ ขณะเดียวกันนะครับคุณไปดูดาวสำคัญสำคัญอีกดวงหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าดาวพระราหูนะครับซึ่งดาวพระราหูจริงๆมาตกตำแหน่งมาจากตำแหน่งไหนมาจากตำแหน่งภพอรินะครับซึ่งภพอริเนี่ยมันตกตำแหน่งนะครับตัวนี้7 8 9เป็นตำแหน่งภพสุภะเป็นมหาอุดครับปกติถ้าดาวพระราหูนะครับมาตกตำแหน่งไหนของคนลัคนาราศีกันเขาบอกว่าจะเกิดปัญหาเรื่องเดือดร้อนในตำแหน่งดังกล่าวนั้นนะครับแต่บังเอิญดาวพระราหูในงวดนี้มันตกตำแหน่งราศีพฤษภเนี่ยครับมันเป็นมหาอุดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เป็นอริศัตรูหมู่มารเนี่ยจะมาทำร้ายคุณไหมไม่มีครับไม่มีเป็นอันขาดเพราะตำแหน่งดาวพระราหูได้ตำแหน่งดีเป็นเลิศประเสริฐศรีเขาบอกว่าดาวราหูตกตำแหน่งภพสุภะนี่นะครับจะเกิดสภาวะโชคดีซื้อหวยก็ถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกลอตเตอรี่ทำอะไรจะเกิดโชคเกิดลาภเนืองๆไปตลอดไปตลอดในช่วงที่ดาวราหูตกตำแหน่งภพสุภะนี้เลยนะครับไปอย่างน้อยๆ1 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันคุณจะประสบโชคดีมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสักนิดหนึ่งดีไหมดาวเสี่ยงโชคของคุณคือดาวพระจันทร์เนี่ยนะครับปรากฏว่าดาวพระจันทร์มันดูไม่ได้หรอกเพราะมันดูการโคจรระยะยาวๆนี่ดูไม่ได้เพราะดาวพระจันทร์มันเคลื่อนทีนึงอะครับ2 วันครึ่ง2 วันครึ่งมันเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นคุณไปดูดาวพฤหัสบดีเป็นดีเป็นหลักนะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อย่างที่โค้ชโอบอกแล้วดาวพฤหัสบดีนะครับมัน เกิดกระบวนการแลกเรือนกันที่ว่าเนี่ยมันเป็นเกษตรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของคุณมีโอกาสไหมสุดๆไปเลยคุณคนหนึ่งแหละครับที่มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ในช่วงวันที่1พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่1ธันวาคมนี้อย่างแน่นอนโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับส่วนในเรื่องของการงานนะครับดาวการงานของคุณคือดาวพระพุธนะครับซึ่งดาวพระพุธนะครับมันตกตำแหน่งการเงินนะฮะอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ย้ายไปอยู่ในภพสหชาติในช่วงปลายเดือนนะครับถือว่าดาวการงานของคุณหรือดาววาสนาของคุณนี่นะครับเดินในตำแหน่งดีจังหวะดีมากดีมากๆเลยนะครับขณะเดียวกันนะในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนมีดาวอาทิตย์ตกตำแหน่งเป็นนิจอยู่นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับอย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตเป็นอันขาดเพราะดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจเนี่ยมันพูดถึงสภาวะอารมณ์ที่หุนหันพลันแล่นฉุนเฉียวถูกไหมครับอย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตนะครับไม่งั้นคุณจะผิดพลาดในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเอาละโดยภาพรวมนะครับชาวลัคนาราศีกัน เขาบอกว่ารวยล้านไม่พอ <laughs> มันต้องรวยไปต่อเนื่องต่อเนื่องไปอีกระยะยาวๆเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเอาละโดยประมาณดวงชะตาประมาณนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับคนเราก็ต้องมีหลักคิดมีปรัชญาในการใช้ชีวิตเป็นเครื่องหมายนำทางนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่สามัญสำนึกในการดำเนินชีวิตเป็นไปไม่ได้ก็เลยนำเอามุมปรัชญาชีวิตมานำเสนอหัวข้อวันนี้ว่าชีวิตที่เท่าเทียมและเสมอภาคครับเพราะคนลัคนาราศีกันย์ครับบอกว่าจะยกระดับฐานะวิทยาฐานะของตัวเองให้สูงขึ้นครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นผู้บริหารเป็นคนที่ปกครองคนนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาหลักชีวิตที่เท่าเทียม ชีวิตที่เท่าเทียมและเสมอภาคนี้ไปใช้ในการบริหารจัดการชีวิตและการงานของคุณนะครับแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างมากๆเลยประการแรกเขาบอกว่ามนุษย์ครับมนุษย์คืออะไรมนุษย์คือสิ่งที่เท่าเทียมกันครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันคุณจะไปบอกเลยครับว่าคนมีมนุษย์เกรด A เกรด B เกรด C เกรด D เกรด E เกรด F โอ้นะครับมันเป็นสมัยโบราณแล้วสมัยเขาแบ่งวรรณะชนชั้นนะฮะอันนั้นนะมันเป็นปัญหาเพราะอะไรครับเพราะมนุษย์ทุกวันนี้มันได้รับข้อมูลข่าวสารเรียนรู้ทันกันก็บอกฉลาดทันกันแล้วไม่มีใครโง่แล้วในโลกนี้แต่คุณยังไปมองว่าคนอื่นไม่เท่ากับคุณอยู่คุณพลาดแล้วนั่นคือว่าคุณไม่ฉลาดเท่าเขาแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องวางมนุษย์เนี่ยครับให้เป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันครับให้ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันแล้วคุณจะได้ใจคนด้วยถ้าคุณมองคนเท่ากันเมื่อไหร่คุณจะเห็นสิทธิ์ของคนครับตัวต่อมาคือสิทธิ์นะครับสิทธินี่แหละถ้ามันคุณเห็นสิทธิของคนที่มันเท่าเทียมกันเมื่อไหร่คุณก็จะได้รับเสรีภาพเสรีทางความคิดด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับในการบริหารจัดการคนคุณต้องมองคนให้เท่ากันให้สิทธิเท่าเทียมกันสิทธิคืออะไรครับสิทธิประโยชน์สิทธิของความเป็นมนุษย์ถูกไหมครับสิทธิในการใช้ทรัพยากรในโลกนี้อย่างเท่าเทียมกันคุณอย่าไปริดรอนสิทธิ์เขาสิอย่าไปบิดเขาเรียกว่าจะไปเบียดเบียนเอาทรัพยากรของโลกนี้มาเป็นของตนเองแต่เพียงผู้เดียวคุณต้องให้โอกาสคุณในคนอื่นๆเขาได้ใช้ทรัพยากรเหล่านั้นร่วมกันครับอย่างถูกต้องด้วยนะครับและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี้ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปด้วยเมื่อคุณเห็นความเป็นมนุษย์เท่ากันเห็นสิทธิเท่ากันคุณจะต้องเห็นตัวต่อมาคือเสรีภาพที่เท่าเทียมกันด้วยครับเสรีภาพคืออะไรเสรีภาพทางความคิดนะครับเสรีภาพในการแสดงออกครับเพราะถ้ามนุษย์ถูกปิดกั้นเสรีภาพนะครับคุณไม่มีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆหรอกครับเพราะอะไรฮะมันถูกกดดันถูกตีกรอบของความคิดเพราะฉะนั้นการจะคิดสิ่งใหม่ๆพัฒนาสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีไหมไม่มีครับแต่ถ้าคุณให้เสรีภาพกับเขานะครับโดยเฉพาะในเรื่องเสรีภาพทางความคิดเนี่ยกับการแสดงออกนี้นะครับคุณจะได้นวัตกรรมใหม่ๆได้สิ่งใหม่ๆได้ของใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและที่สำคัญคุณจะได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนั่นคืออะไรการเจริญเติบโตขององค์กรการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของคุณไปด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณต้องให้โอกาสที่เท่าเทียมกันกับมนุษย์ทุกคนที่คุณได้สัมผัสได้เจอนะครับก็บอกว่ามนุษย์ที่สำคัญที่สุดคนที่สำคัญที่สุดคือใครคือคนที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับทำให้ดีเพราะเขากับเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกนานแค่ไหนถูกไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราให้โอกาสที่เท่าเทียมกันแล้วนะครับสุดท้ายแล้วคุณจะเจอความจริงครับความจริงคืออะไรคือสัจธรรมของชีวิตนั่นแหละครับคุณจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วการทำดีย่อมได้ดีการทำชั่วย่อมได้ชั่วเป็นเรื่องธรรมดาครับมนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเองนะครับนั่นแหละครับคือสุดยอดของความเท่าเทียมคือการเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะครับก็ฝากไปพิจารณาปรับเนื้อปรับตัวนะครับนะฮะก็ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับ ก็โค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหลวงพ่อพระโสธรจำนวน2องค์นะครับที่เราร่วมสร้างกันมาตอนนี้ก็ไปถึงที่หมายปลายทางเรียบร้อยแล้วครับที่วัดบ้านโป่งตำบลป่าแดดอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ที่เทศบาลตำบลแม่ต๋ำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ2สถานที่ไปถึงเป็นที่เรียบร้อยรอการประกอบพิธีถวายนะครับในวันที่31ตุลาคมกับวันที่3พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับท่านใดที่ร่วมบุญร่วมศรัทธาโค้ชโอตั้งจิตอธิษฐานเอาแล้วกันนะครับให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับขอทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับนะฮะหรือท่านใดจะร่วมบุญร่วมศรัทธาโค้ชโอทำได้เลยนะครับติดต่อโค้ชโอได้ที่หมายเลข 0952164888 นะครับหรือจะร่วมศรัทธาผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ 4130243784 ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับอันนะมาร่วมด้วยช่วยกันครับตอนนี้นะครับเรามียอดศรัทธาทั้งสิ้นนะครับ 337,134 บาทครับคนลัคนาราศีกันย์ครับจำเลขชุดนี้ไว้ให้ดีนะครับนี่แหละครับรางวัลที่1บอกแค่นี้ผมจะบอกแค่คนลัคนาราศีกันย์ลัคนาเดียวเพราะคุณคือคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เร็วๆนี้นะครับเอาละครับสำหรับการพยากรณ์ดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2563 นะครับของคนลัคนาราศีกันย์กับหัวข้อที่ว่ารวยล้านยังไม่พอก็จะลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปชมไลฟ์นี้ไม่หนีไม่หายไม่ออกจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ CoachO ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ